สวัสดีค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าบริษัท SENDAI STEEL จำกัดตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร วันนี้แอดมินก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินกินชิมเที่ยว ริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครกันค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ภายในงานนะคะมีร้านอาหารหลากหลายให้ทุกคนได้เลือกทานค่ะ จะนั่งทานกันที่ริมเขื่อน หรือซื้อกลับไปทานที่บ้านก็ได้ค่ะ อาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ